คุณกันจอมพลังก็เป็นดีที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับเข้าใจนะครับ นะครับพรุ่งนี้นะครับเนี่ยผมก็ได้รับหนังสือเนี่ยนะครับมีคนส่งมาให้จากสภาผู้แทนราษฎรนะคณะกรรมาธิการทหารเนี่ยครับเขาบอกว่าเนี่ย นะครับเนี่ยมีหนังสือ นะครับ เขียนโดยนายเอกราชประธานกรรมาธิการทหาร ก็เชิญผู้บัญชาการทหารบกผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชา นายกันถัดพงไพบูลย์เวชประธานมูลนิธิจอมพลังช่วยสู้นะครับอันนี้มีคนส่งมาให้ผมนะเขาบอกว่าพรุ่งนี้ 4 โมงเย็น นะครับห้องประชุมกรรมาธิการ N402 นะครับชั้น 4 อาคารรัฐสภา นะครับก็เขาบอกจะมีการประชุมกันเกี่ยวกับ นะครับเกี่ยวกับประเด็นบทบาท ของสถานะบุคคลดังกล่าว นะครับก็คือนายกันถัดพงไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง นะครับนะฮะ มีอะไรอ่ะ ปากกาไหมเมีย นะครับก็จะมีมาพูดกันหรือเกี่ยวกับเรื่อง นะเหตุที่เกิดที่ ชายแดนเนี่ย นะครับ นะครับเหตุที่เกิดที่ ชายแดนนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะยุ่งอยู่นะครับ นะก็เหตุที่เกิดที่ชายแดนประเด็นแรกก็คือนะครับบทบาทและสถานะของบุคคลดังกล่าว นะครับก็จะขอให้กองทัพชี้แจงว่านายกันถัดหรือจอมพลังเนี่ยกันจอมพลังเนี่ย มูลนิธิกันจอมพลังอะไรเนี่ยนะครับมีบทบาทหรือสถานะลักษณะใดที่ทำให้สามารถเข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนได้ ทั้งที่เป็นที่พื้นที่ความมั่นคงซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยทหารโดยตรงมีการอนุญาตหรือประสานงาน ประสานอย่างเป็นทางการหรือไม่และมีข้อตกลงหรือบันทึกความเข้าใจกับกองทัพหรือหน่วยความมั่นคงในพื้นที่หรือไม่ นะครับ กรรมาธิการทหารนี่ก็อยากจะรู้ว่าในการจอมพลังเนี่ยนะครับเข้าไปในพื้นที่ความมั่นคงได้อย่างไร ใครเป็นคนอนุญาต มีข้อตกลงอะไรบ้างนี่ข้อแรก นะครับที่เขาอยากจะรู้นะครับในประเด็นแรกประเด็นที่2การอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ นะครับหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนเนี่ย ได้ให้ความสะดวกแก่นายกันจอมพลัง นะครับทั้งในด้านการเคลื่อนย้ายใช้ยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ยกองทัพได้ประเมินความเหมาะสมและความปลอดภัยอย่างไรบ้าง นะครับที่ให้เข้าไปบริเวณที่มันเป็นเขตที่หวงห้ามเนี่ยเข้าไปได้ยังไงใครอนุญาต ข้อ3นะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้สื่อการสร้างภาพลักษณ์ นะครับการดำเนินการในลักษณะภารกิจฮีโร่ นะครับอันนี้เขาใช้คำว่าภารกิจฮีโร่นะ ภารกิจฮีโร่เนี่ยที่มีการทำคอนเทนต์ ถ่ายทอดสดหรืออะไรต่างๆพวกนี้ มีรายงานว่าในกันจอมพลังได้ใช้การถ่ายทอดสดการเปิดเสียงหรือการสร้างภาพ ลักษณ์ในพื้นที่ชายแดนซึ่งอาจกระทบต่อความมั่นคงพื้นที่หรือสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อสาธารณะ ขอให้กองทัพชี้แจงว่าได้รับทราบและอนุญาตให้มีการ จัดกิจกรรมดังกล่าวหรือไม่ นะครับและมีเจ้าที่อยู่ร่วมด้วยไหมในการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยถ่ายทอดสดเนี่ยก็คือไลฟ์สดการเปิดเสียง ก็อาจจะเป็นพวกซาวผีอะไรพวกนี้ หรือการสร้างภาพลักษณ์ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยที่ก็อาจกระทบต่อความมั่นคงเนี่ยหรือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนต่อสาธารณะเนี่ย นะครับการมาธิการก็อยากจะรู้ว่า มีใครอยู่ร่วมด้วยไหมใครอนุญาตยังไงเข้าไปทำการไลฟ์สดเนี่ยนะในพื้นที่เนี่ยเปิดซาวผีอะไรต่างๆเนี่ยใครอนุญาต นะครับนะประเด็นที่4นะครับ ปัญหาความขาดแคลนในพื้นที่ชายแดน ในกันจอมพลังได้อ้างถึงความขาดแคลนในหลายด้านเช่น นะบังเกอร์ ไม่มีอาหารไม่มีเส้นทางลำเลียงของกองกำลังพลเป็นต้น นะครับกองทัพบกได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นนี้หรือไม่หากมีความขาดแคลนจริงเหตุใดจึงเกิดขึ้น ทั้งที่มีงบประมาณด้านความมั่นคงจำนวนมากก็คือประมาณ 200,000 ล้าน นะครับก็อยากจะรู้ว่าทำไมต้องมีการรับบริจาค นะซื้อบังเกอร์ซื้ออาหารเส้นทางลำเลียงของกองกำลังพล นะครับทำไมต้องรับบริจาคด้วยมันขาดแคลนในหลายด้านจริงไหม ทั้งที่มีงบประมาณถึง 200,000 ล้านเหตุใดเงินไม่พอใช้ นะครับนี่คือประเด็นที่4นะฮะที่กันมาธิการทหารเขาอยากจะรู้ นะครับนะ ข้อ 5 การบริหารงบประมาณและการเทียบเคียงกับเงินบริจาคภาคเอกชน กองทัพบกมีงบประมาณปี 69 ในขณะมีงบประมาณปี 69 ในขณะที่มูลนิธิกันจอมพลังระบุว่ามีเงินบริจาครวม200 ล้านเพื่อช่วยเหลือชายแดน นะครับ ขอให้กองทัพชี้แจงว่าเหตุใดจึงไม่สามารถบริหารจัดการทรัพยากรผู้ดูแลกำลังพลในพื้นที่ได้อย่างเพียงพอ มันติดขัดประการใดงบกลางที่ขอจากมติคณะรัฐมนตรีมีงบประมาณเท่าไหร่ ที่รวบรวม คำของบประมาณผ่านศูนย์เฉพาะกิจ บริหารชายแดนไทยกัมพูชา และการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามาดำเนินการแทนกองทัพ ในภารกิจหลักด้านความมั่นคง ถือเป็นแนวทางที่เหมาะสมหรือไม่ควบคุมอย่างไร นะครับประเด็นนี้ก็คือพูดง่ายๆว่านะกันจอมพลังเนี่ย นะครับมีการอ้างถึงว่าจะเอาเงินไปช่วยทหารเนี่ย200 กว่าล้านเนี่ยหาเงินมาเนี่ย นะครับเขาก็เลยถามว่ากองทัพเนี่ยทำไมงบประมาณไม่พอหรือไง มันติดขัดอะไรงบกลางก็มีอะไรก็มีเนี่ยทำไมจะต้องไปรับบริจาค นะครับนะทำไมเปิดโอกาสให้กันจอมพลังเข้ามา ทำงานแทนกองทัพ ในภารกิจหลักที่เป็นของฝ่ายความมั่นคงนะครับเข้าใจ นะครับนี่แหละครับก็จะ ได้มีหนังสือไปนะครับอันนี้ก็ลงนามโดยนายเอกราชอุดมอำนวยประธานคณะกรรมาธิการทหารนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือ นะครับเนี่ยที่ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเขาเชิญนะฮะ นะครับนะฮะอีกฉบับหนึ่งก็เชิญนะครับ ร่วมประชุมกับกรรมาธิการทหารเรียนผอ.ศูนย์เฉพาะกิจ นะครับชายแดนไทยกัมพูชาก็จะคล้ายๆกัน นะครับแล้วก็เชิญนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชเหมือนกันนะครับอีกอันก็เชิญประธานมูลนิธิจอมกันพลังต้องสู้ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นประธานมูลนิธิ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณกันจอมพลัง อีกกรรมาธิการหนึ่งน่าจะเป็นกรรมาธิการมั่นคงหรืออะไรอันนั้นจะเชิญผู้กองธรรมนัสเชิญรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังหรือไงนะครับชื่ออะไร คุณ ผู้ช่วยอะไรผมจำไม่ได้วิภาควิพัฒน์อะไรนะครับนะอันนั้นก็อีกคณะหนึ่งนะ ก็เชิญกันหลายหลายคณะ นะครับ คุณธรรมนัสไปไหมไปโดนรู้สึกจะเชิญอีกอันหนึ่งนะ นะครับ นะฮะ นะครับลูกหมีโพสต์ออกหมายจับแล้วคดีอะไรนะครับ นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคดีอะไรนะฮะนะอันนี้ผมไม่ทราบนะลูกหมีโพสต์นะเนี่ยในเพจท่านเปานี่หมายถึงใครอันนี้เราไม่ทราบนะว่าใครนะ ออกหมายจับ ผมไม่รู้เรื่องเลย ออกหมายจับแล้วใครเนี่ยนะเราไม่รู้เลย ว่าเป็นใครนะครับ อันนี้ไม่ทราบนะว่าใครโดนออกหมายจับนะครับ นะก็ไม่ทราบไม่ได้คุยกับลูกหมีตะกี้ก็มี หลายๆคนโทรถามนักข่าวถามออกหมายจับใครอันนี้ผมไม่ทราบนะ ยังไม่ได้คุยกับคุณลูกหมีนะ ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีฮีโร่เพราะเรามีทหารแล้วทหารก็มีงบประมาณนะครับเราก็ให้ทหารป้องกันประเทศ นะเรื่องขายของออนไลน์ของคุณกันจอมพลังผิดกฎหมายไหม ไม่ทราบครับ ไม่ทราบนะเขาผิดกฎหมายไหมผมไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องแต่ว่า นะผมก็จะเมื่อเช้านี้ให้ความรู้นะครับเรื่องการขายของออนไลน์ต้องขออนุญาตตลาดแบบตรงก่อนถ้ายอดขายตั้งแต่ 1.8 ล้านขึ้นไปเหมือนกับเจนนี่ครับ แต่นะครับต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้อง แล้วก็ที่สำคัญต้องไม่โฆษณาเกินจริงไม่โม้เกินจริงขายของหมดแล้วของเราดีอะไรต่างต้องระวัง คำต้องห้ามเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น กรณีของกันจอมพลังก็ต้องไปตรวจสอบดูว่านะครับเขาได้ทำตามกฎหมายครบถ้วนไหมสิ่งที่ผมนำมาเล่าก็คือให้ความรู้เท่านั้น ทนายต้องเป็นกลางของประชาชนไม่ต้องห่วงผมนะครับถ้าผมไม่เป็นกลางก็ไม่ต้องดูผมก็แค่นั้นนะครับนะ นะครับ รถแดงหายไปไหนอันนี้ไม่ทราบนะต้องไปถามคุณกันนะ โฆษณาเกินจริงก็แบบสินค้าดีจริงหมดแล้วนะครับอย่างนั้นอย่างนี้อะไรถ้ามันไม่เป็นความจริงอะไรถ้ามันไม่ตรงปกมันก็จะมีความผิดกฎหมายสคบและที่สำคัญพวกเลขอ้างอิงอย.ต่างๆนะครับนะฮะ นะครับเหล่านี้ก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะใครที่จะไลฟ์สดอะไรต่างๆนะครับอย่าลืมนะไปติดต่อที่สคบขออนุญาตให้ถูกต้อง นะครับแล้วก็ต้องมีรายได้เข้ามาก็ต้องเสียภาษีต้องระวัง นะครับพี่นะครับชอบนะครับตรงไปตรงมานะครับตรวจสอบในการตรวจสอบทำเพื่ออะไรให้เสียเวลานะครับก็คือการตรวจสอบนะบุคคลสาธารณะทำได้ คนดีไม่ต้องกลัวการตรวจสอบไม่ต้องกลัวครับนะไม่ต้องท้อไม่ต้องอะไรนะ เข้าใจนะไม่ต้องท้อ ทำความดีอย่าท้อไม่ต้องกลัวสมัยก่อนคุณกันจอมพลังก็ตรวจสอบคนอื่นเยอะแยะมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวการตรวจสอบเข้าใจนะครับชัดเจนนะครับ เข้าใจนะครับ นะครับ นะ นะครับมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ นะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของเมียนายกคุณจ๋าธนนท์แซวนักข่าวทำไมใจร้ายกับท่านนายกจังเลยเดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะเกินไปแล้วนะ โดยกล่าวหลังจากเดินทางกลับจากมาเลเซียนะครับที่นักข่าวไปนำเสนอข่าวว่านะท่านนายกนั้นพูดสำนองว่า ไทยไปล่วงล้ำที่ดินเขมรเขมรล่วงล้ำที่ดินไทยคนก็เลยจะเอาทัวร์ไปลงท่านนายกว่า นั่นนายกไปพูดอย่างนั้นได้ไงเมียนายกก็เลยแซวนักข่าวขำๆนะครับว่าทำไมใจร้ายกับท่านนายก จำเดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะเกินไปแล้วนะนะครับ ก็ท่านนายกก็ต้องระมัดระวังคำพูดนะครับก็ฝากไว้ระมัดระวังคำพูดนะครับท่านนายกครับต้องระวังเพราะว่าคราวที่แล้วแพทองธารชินวัตรก็ซวยไปทีแล้วไปคุยกับฮุนเซนนะครับ อังเคิลอยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้นะครับนะครับบอกหลานมาเลยนะสุดท้ายก็ต้องหลุดจากนายกเพราะฉะนั้นท่านนายกก็ต้องระวังเพราะเดี๋ยวไอ้พวกเขมรก็จะเอาไปอะไร ไปบิดเบือน เข้าใจไหม ชัดเจนนะ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ ครับนี่เขาบอกอะไรไทยรัฐออนไลน์ทุนเทายึดประเทศเขย่าศรัทธารัฐบาลเดือนเดียวอ่วมนะครับนี่ก็เป็นจากไทยรัฐออนไลน์นะคือตอนนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องทุนเทายึดประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็น การเมืองระดับท้องถิ่น การเมืองระดับชาติ นะครับนะมูลนิธิต่างๆนะครับผมไม่ได้หมายถึงมูลนิธิไหนนะก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงินเทาอะไรต่างนักการเมืองไปตั้งมูลนิธิแบบทุนเทาๆอย่างวันนี้คุณอัจฉริยะ ก็ไปพูดถึงเรื่อง นะสสเทานักการเมืองเทาซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นใครเราไม่ต้องไปมีตัวย่อตัวเต็มอะไรเขาหรอกนะสมมุติว่าสิ่งที่อัจฉริยะพูดสมมุติว่าเป็นเรื่องจริง นะครับก็แสดงให้เห็นว่าไอ้พวกเจ้าของบ่อนการพนันเว็บพนันสแกมเมอร์ นะครับนะทำของผิดกฎหมายค้ายาเดี๋ยวนี้เข้ามาเป็นสสเยอะเข้ามาเป็นสจเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเยอะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังพวกสีเทา นะครับพรรคส้มเขาก็ยืนยันนะครับว่ามีส้มไม่มีเทา นะครับมีส้มไม่มีเทานะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องสีเทานี่มันอันตรายจริงๆครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะ ตำรวจจับแล้วร้านค้าประกาศผ่านเฟซนะครับรับเติมเงินคนละครึ่งพลัดหักเปอร์เซ็นต์เป็นร้านค้า3รายในจังหวัดสมุทรปราการอุดรธานีนครสวรรค์จับแล้วครับ นะครับคนละครึ่งนี่จะไปรับเติมเงินไม่ได้นะ หักเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะ มันจะต้องเอาไปซื้อสินค้า เพราะนั้นรัฐ เพราะฉะนั้นใครร้านค้าทำแบบนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดี นะครับนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือพูดง่ายวันแรกก็เริ่มมีการโกงแล้ว อันนี้ผมเอามาจากเพจของคุณอนุวัฒน์จัดให้ นะครับก็เป็นผู้ดำเนินรายการผู้ประกาศข่าวของช่องถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่องวัน นะครับคุณอนุวัฒน์นี่ก็เคยมา หาผมหลายรอบอยู่นะเคยมาปรึกษากฎหมายอยู่ เข้าใจนะ นะครับพิพัฒน์นะครับจอหาลือคลังหาทางลดปรับลดค่าไฟฟ้าส่วนต่อขยายอันนี้ก็เป็นข่าวดี นะครับพิพัฒน์จอหารือกระทรวงคลังหาแนวทางปรับลดค่า รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายชี้ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่2กระทรวงแต่ต้องรออัยการสูงสุดนะครับว่ามันจะทำได้ไหม นะครับ รับกังวลเรื่องหนี้สาธารณะหวั่นทะลุเพดาน 70% นะครับถ้าหนี้เยอะเนี่ยก็ลำบาก นะครับมีรายได้100 บาทนะครับเป็นหนี้70นี่ตายนะขอบคุณท่านทนายชัยยาสุ นะครับที่แชร์นะครับขอบคุณครับ มีอะไรบ้างครับทราบแต่คณะรัฐมนตรีนะครับการไปลงนามของคุณอนุทินกับนะครับฮุนมาเน็ต นะครับแล้วมีมาเลเซียอเมริกาเนี่ยสรุปแล้วคนที่ได้ประโยชน์นี่คือใครนะครับคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยคือใคร นะ อเมริกาหรือไทยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับสังคมเขาก็อยากรู้ว่าใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์ นะครับก็ตามกันต่อไปนะครับว่าเนี่ยนะไปทำบันทึกข้อตกลงเนี่ย สรุปแล้วอเมริกาที่มันมาเนี่ยมาเป็นสักขีพยานหรือว่ามาทำ MOU อะไรเกี่ยวกับเรื่องแร่หายากประเทศไทยจะเสียประโยชน์ไหม นะครับไปทำอะไรที่ไปยกแร่เลออะไรให้อเมริกาหรือเปล่าที่สังคมก็ตั้งคำถามท่านนายกก็ต้องตอบกันต่อไปนะครับ มีอะไรบ้างครับ นะที่น่าสนใจนะข่าวสารวันนี้นะ นะว่ากันไปนะครับหลายๆเรื่องนะครับ นะครับนี่อะไรครับเนี่ย8 นาทีที่ผ่านมาไทยรัฐนิวโชว์นะครับณวัฒน์จี้กันจอมพลังเลิกเล่นดราม่าท้าเปิดบัญชีค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะเอาเงินไปซื้อ อะไรบ้าง นะครับลั่นหยุดพูดลอยๆใครๆก็พูดได้แต่ผลกระทบคือตนโดนด่า นี่บอสณวัฒน์บอก นะครับการพูดของคุณกันให้สัมภาษณ์เนี่ยบางทีทำให้คุณณวัฒน์เขาถูกด่าแกก็เลยเริ่มมีความโกรธ นะครับ เข้าใจนะ คนแบบไหนรับโอนเงินบริจาคอะไรนะครับ ว่ากันไปนะครับ นะครับ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับพี่น้องครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะจ๊ะ จุกรูนะ นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับก็มีแต่เรื่องบอสณวัฒน์ นะครับกับคุณกันจอมพลังแล้วก็มูลนิธิ และคุณเต้ คุณเต้ มีอะไรบ้างครับ นะครับนายกประเทศไทยบินเกาหลี6 ชั่วโมงทำงาน7 ชั่วโมงนะครับอ๋อนะครับ มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจในวันนี้นะ นะครับนะมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะกำลังดูนะฮะ นะครับนักข่าวนะครับ คุณ ชิวนะครับเขาบอกอะไร ประเด็นเรื่องของกันจอมพลังยังไม่เห็นมีพิธีกรข่าวและผู้ประกาศข่าวคนใดออกมาเรียกร้องหรือทำหน้าที่ของตัวเองตามวิชาชีพหรือจรรยาบรรณเหมือนพุทธอภิวรรณ นะครับเขาบอกว่าการนำเสนอข่าวกันจอมพลังเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องกระแสด้วยแต่ปรากฏว่าพิธีกรข่าวผู้ประกาศข่าว นะครับที่ออกมาเรียกร้องและทำหน้าที่ของ นักข่าวมีคนเดียวคือพุทธอภิวรรณนะครับ ทำไมคนอื่นจึงเงียบจัง ข่าวด่วนผบ.ตร.แถลงปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดทั่วประเทศได้ยาบ้า96 ล้านเม็ด ระบาดยิ่งกว่าลูกอมจับกุมผู้ต้องหาได้ 1.7 หมื่นรายเยอะกว่าพ่อค้าไก่ปิ้งอ๋อครับ นะครับยาเสพติดมันเยอะนะเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆเลยครับ อะไรกันเนี่ยครับ นะครับอมรินทร์นิวบอกธรรมนัสลั่นไม่เคยคุยอัจฉริยะ นะครับนะปัดตอบปมนักการเมืองชอช้าง พรรคกล้าทำเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ชี้นี่ทอทงไม่ใช่ชอช้าง นะครับคนก็จะไปโยงกับ ท่านธรรมนัสธรรมนัสบอกไม่ใช่เขาทอทงไม่ใช่ชอช้าง นะครับไม่เคยคุยกับอัจฉริยะเขาบอก นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของสวนันทนาถูกลงมติข้างมากกรณีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง นะครับนะก็คือว่ามีการพูดถึงเรื่องคนขายหมู นะครับนะเปรียบบอกว่าสวอีกคนหนึ่งเป็นคนขายหมูนะครับวุฒิสภาก็เลยลงมติเสียงข้างมาก130เสียงนะครับว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงส่งเรื่องให้ปปช.นะครับวันนี้พี่เดชาดูหล่อมากขอบคุณครับ นะฮะ นะครับอะไรพวกที่ด่ากันอยากได้แสงใครก็ไปด่ากันไม่มีแล้วครับเขาแค่ตั้งข้อสังเกตครับ นะแต่ต้องอะไรกันไม่ได้เลยง่ายนะครับกันจอมพลังมูลนิธิต่างๆสมัยก่อนคุณกันก็นะ บทขยี้คนอื่นเขาก็มีนี่นะเยอะแยะไปอ่ะนะวันนี้โดนตั้งข้อสังเกตวิพากษ์วิจารณ์ใครไปด่าผมไม่เห็นมีใครด่านะ ผมว่าบางคนเนี่ยบางทีก็อย่าอะไรขนาดนั้น นะครับนะ การวิพากษ์วิจารณ์คุณกันจอมพลังเขาไม่ใช่อะไรไม่ใช่เทพนะ วิจารณ์ได้ตรวจสอบได้ คุณกันจอมพลังก็วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเยอะแยะไปโดยใช้ถ้อยคำแรงๆก็เยอะ ท้าทายก็เยอะเพราะนั้นวันนี้โดนตรวจสอบโดนตั้งข้อสังเกตไม่มีใครเขาด่าหรอกครับ นะครับอย่าไป ยอกันมากนัก นะไม่มีใครเขาอยากได้แสงหรอกทุกคนก็มีแสงในตัวเองทั้งนั้นนะครับดิ้นกันใหญ่นะ อัจฉริยะแฉเส้นเงินนักการเมืองชอช้างรับเงินเว็บพนันจากเขมรโอ้โหนะครับอัจฉริยะนี่ไปเอาเรื่องราวมาจากไหนอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะต้องไปถามเขาเองนะใครก็ไม่รู้ชอช้าง ช้างไหนก็ไม่รู้ มีอะไรบ้างครับ เอกนิตินำทัพจ่อนั่งประธานทีมตรวจสอบเงินเทาตั้งเป้าเล็งผลในเดือนธันวา นะครับที่จาก Standard Wealth นะครับนะก็ รองนายกรัฐมนตรีคลังนะ จะนำทีมตรวจสอบเส้นเงินเทานะครับ รวมพลังผบ.ตร. รัฐมนตรียุติธรรมรัฐมนตรีดีร่วมทีม Connect the Dot นะครับเนี่ยครับจะปราบเนี่ยพวกเงินเทามันเยอะเหลือเกินอ่ะทุกวันนี้ เยอะแยะไปหมดครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ นะครับนี่เขาบอกอะไรตำรวจจับแล้ว3รายคนละครึ่งพลัดแลกเงินสดนะให้ไปซื้อของก็ดันไปแลกเงินสดนะก็โดนนะฮะ มีอะไรบ้างครับ ธนกิจเลขารัฐมนตรีพม.ไม่ทราบเรื่องนักการเมืองชอช้างยันพรรคกล้าทำไม่ปกป้องใครหากเอี่ยวสแกมเมอร์ชี้ธรรมนัสเอาจริงปราบสิ่งผิดกฎหมายไม่ละเว้นคนผิดบอกข้อมูลที่อัจฉริยะแฉต้องตรวจสอบเส้นเงินเชื่อมโยงให้ชัด นะครับก็ว่ากันไปครับ ว่ากันไป มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ บิ๊กโจ๊กแฉหมดเปลือกนักการเมืองตำรวจเกี่ยวข้อง นะครับอะไรก็ว่ากันไปครับแฉก็แฉกันไปก็หลักฐานก็ว่ามา นะนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรในวันนี้นะมีแต่เรื่องอย่างเงี้ย ทั้งวัน นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ มีอะไรบ้างนะครับพี่น้องครับ ทุกวันนี้พูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำใช่ใช่ใช่ นะครับ มีอะไรบ้างครับอ๋อยาดมนี่น่ากลัวนะครับเนี่ยไม่รู้ผ่านอย.มาได้ไงทำไปทำมาตรวจสอบไปสอบมาเขากดว่ามีสารพิษมีจุลินทรีย์อะไรน่ากลัวนะเพราะนั้นเอาอย.ต้องเข้มงวดหน่อยนะ ครับอย.ต้องเข้มงวดหน่อยนะครับ เรื่องสวเหรอเรื่องสวก็อย่างที่บอกนะสวส่วนใหญ่สวสีน้ำเงินก็ลงมตินะฮะ ว่าสวชื่ออะไรอังคณาใช่ไหม นะครับเนี่ย ไปต่อว่าสวด้วยกันว่าเป็นพวกอาชีพขายหมูอะไรเนี่ยนะครับเขาก็หาว่าไปเสียดสงเสียดสีก็ถึงขนาดเนี่ยผิดจริยธรรมร้ายแรงเลยนะโอ้โห อะไรขนาดนั้นนะ ผมว่ามันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแค่เรียกว่านะครับเป็นสวขายหมูนะผมก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะ อะไรมันจะขนาดนั้นอ่อนไหวกันจัง รัฐบาลไฟเขียวค่าโดยสารรถไฟฟ้า40 บาทตลอดวันสายสีแดงสายสีม่วงระยะเวลา1 ปี นะครับ1 ธันวาคม 68เตรียมชงครม.อนุมัตินะครับ มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะนี่กี่โมงแล้วเนี่ย 6:30แล้ว นะครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับนี่เขาบอกอะไรเนี่ยโรมเชิญธรรมนัสนฤมลวรภักดิ์แจ้งกันมาธิการความมั่นคง30 ตุลานี้บี้รัฐบาล ปราบแก๊งสแกมเมอร์นะครับนะครับเนี่ยนะฮะ นี่เรื่องใหญ่ นะครับเนี่ยก็เชิญมานะมาพบนะ จะมาหรือเปล่า ผมว่าไม่มาแล้ว นะผมคิดว่านะ ง่วงนะ ง่วงนอนเมื่อคืนนี้กินหนักเมาหนัก นะครับ มีอะไรครับเนี่ย นะครับ นะครับ นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างก็สอบถามได้นะวันนี้มีคนมาร้องเรียนผมนะเขาบอกว่าโดนตำรวจยิง นะครับตำรวจยิงนะฮะได้รับบาดเจ็บไปแจ้งความแล้วไม่รับแจ้งมาจากแถวเชียงใหม่ ผมก็เลยบอกว่าอะไร หาหลักฐานมาหน่อยว่าทำไมเขายิงอะไรต่างๆนะครับก็มีคนมาร้องเรียนชาวบ้านโดนตำรวจยิง นะครับ ก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยแต่วันเกิดเหตุโดนตำรวจยิงไม่มีของกลางไม่มีอะไร ผมก็บอกว่าตำรวจไม่ให้ความเป็นธรรมบอกไม่มีปัญหาเราไปหาหลักฐานมาเอารายละเอียดมาเดี๋ยวจะดูว่าจะประสานงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะจุกรู มีอะไรบ้างครับเนี่ย นะครับสส ชนนพัฒน์นาคสั้วสสสงขลาเขต4พรรคกล้าธรรม เจ้าของฉายาชอช้างที่นายอัจฉริยะกล่าวถึงเปิดใจกับ PPTV ว่าหลักฐานเส้นทางเงินก็ไม่ได้สื่อว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์ จากพนันออนไลน์หรือสแกมเมอร์ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า พ่อหนุ่มหน้ามนต้องการอะไรถามว่าโกรธแค้นพ่อหนุ่มหน้ามนไหมไม่โกรธไม่แค้นไม่ฟ้อง ให้นายอัจฉริยะบ่นไปเลยนะครับแต่ภาพพิงมากๆสักวันอาจขออาสาร่วมปราบสแกมเมอร์ แต่ที่ต้องออกมาชี้แจงวันนี้เพราะไม่อยากให้ประชาชนเข้าใจผิดที่สำคัญคือความรู้สึกของคนในพื้นที่ นะ ก็คือหมายว่า ท่านสสชนนพัฒน์สส สงขลา พรรคกล้าธรรมบอกว่า นะครับเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์พนันออนไลน์นะครับนะไม่โกรธไม่แค้นไม่ฟ้องนายอัจฉริยะ นะครับนี่เขาว่าอย่างนั้นนะนะครับนายอัจฉริยะก็ต้องไปหาหลักฐานมาถ้ามองว่าเขาเกี่ยวข้องนะครับ เข้าใจนะครับจุกรูนะครับ <laughs> มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ เอา นะครับเอาแล้วครับ3 นาทีที่ผ่านมานะครับแนวหน้าออนไลน์ครับนะครับโพสต์ตำรวจค้นโกดังเก็บรถอู่ V10 พบรถหรูเชฟโรเลตสีแดงของลูกค้าแล้วหลังซ่อม2 ปียังไม่ได้คืนอ๋อตำรวจเข้าค้นแล้ว นะครับนะเชฟโรเลตสีแดงนะครับนะไปที่อู่ V10 นะครับนี่อู่นี้ดังนะออกรายการโหนกระแส นี่รายงานข่าวจากแนวหน้าออนไลน์ไปค้นแล้วอู่ V10 นะครับใช่อู่เดียวกับที่ออกรายการโหนกระแสหรือเปล่า นะว่ากันไปนะฮะ มีอะไรบ้างครับ เขมรขยับรถถัง2คันสันติภาพยังอยู่อีกไกลอ๋อขยับแค่2คันนะ ขยับน้อยไปหน่อยมั้ง มีอะไรกันบ้างนะครับ หญิงไทยตกตึกสูงที่ปอยเป็ดเขมรจับเขมรดับ คือง่ายๆหญิงไทยตกตึกที่ปอยเป็ด ดับก็คือที่เขมรนะจับตารัฐบาลไทยจะขยับกี่โมงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะครับก็ว่ากันไปนะเยอะแยะเหลือเกินนะ นะครับ ว่ากันไปเรื่องนั้นเรื่องนี้นะฮะ นะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องการตั้งคำถามถึงคุณกันนะครับก็ว่ากันไปนะฮะแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะครับพี่น้องครับ พี่เดย้อมผมร้านไหนชื่อร้านหอมหวนปากซอยเลียบคลอง2 30เขตคลองสามวาใกล้ๆกับห้างโลตัสเลียบคลอง2นะครับ เอาวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับมุ่งง่วงเมื่อคืนนี้เมาหนักไปหน่อยพอก่อนพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับวันนี้